สวัสดีครับ ผม Daypresso นะครับ ผมจะมาแนะนำสูตรวิธีการทำเครื่องดื่มแช่เย็นนะครับ เป็นกาแฟสดชาเขียว โกโก้ไมโล คือประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ จะทำได้อีกหลากหลายนะครับ ก็ในสูตรของผมนี้ ใช้ขวดนี่ฮะพลาสติก 180 cc ทีนี้ทำครั้งหนึ่งจะสูตรนี้ครั้งหนึ่งทำได้ประมาณ 30 ขวดนะครับ ก็ผมใช้กาแฟสดนะครับทำท่านจะใช้ชงแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต้มก็ได้ หรือใช้เครื่องมือพิเศษอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยถนัด กาแฟสดผมใช้นี่ฮะ25 ช้อนช็อตหรือช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ก็น้ำผมใช้1 ลิตรครึ่งในการที่จะสกัดกาแฟออกมาเป็นหัวเชื้อนะ แล้วก็พอหัวเชื้อออกมาปั๊บเนี่ย เราอัดออกมาปั๊บใช่ป่ะ ก็เป็นหัวเชื้อแล้วแล้วก็ไปใส่ในหม้อสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมก็ได้อีกทีหนึ่งแล้วก็เพิ่มน้ำต่ออีกสัก 1.5 ลิตรนะ แล้วก็นมข้นหวาน 1 กิโลนี่ 1 กิโลนะ แล้วก็น้ำตาลนี่ครึ่งกิโลนะครับ ก็ไม่มีใส่อะไรนะครีมเทียมผมไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะครับ มันจะให้รสชาติของกาแฟแท้ๆออกมา มันจะไม่มีกลิ่นอื่นนะฮะก็จะได้รสชาติกาแฟสดแท้ๆ ชาก็เหมือนกันทุกอย่างของผมนะในสไตล์ของผมนี่ผมจะไม่ใส่ครีมเทียมนะครับ จะใช้นมสด หรือนมข้นหวานหรือน้ำตาล 3 ตัวนี้เองครับในการทำเครื่องดื่มของผมในสไตล์ผมนะครับ ก็ความคิดเห็นแตกต่างกันไปนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะตัวนั้นไม่ว่ากัน ก็มาส่วนถึงของชานะฮะชาก็ผมใช้ 17 ช้อนชาใช้น้ำ 1.5 ลิตร น้ำร้อนนะ แล้วก็นม 1 ลิตร น้ำตาล 0.3 น้ำร้อน เมื่อกี้เราออกเอาหัวชาออกมา 1.5 ลิตร ใช้ในการสกัดหัวชาออกมาครับ ทีนี้เรามาเพิ่มน้ำร้อนต่ออีก 3.5 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมกันไป คนๆให้เข้ากัน แล้วก็บอกว่าต้องมาน็อกเย็นก่อนก็เอาที่เราอยู่ในหม้อครับร้อนๆแล้วก็เราไปตั้งเป็นน้ำแข็งที่ละลายไว้อยู่แล้วก็ตั้งไว้ครับน็อกเย็น แล้วค่อยบรรจุขวด ขวดที่จะบรรจุนั้นล้างก่อนนะครับด้วยความร้อนด้วยน้ำร้อนนะ แล้วก็มาคว่ำให้มันแห้งแล้วก็ค่อยมาบรรจุขวด ก็ โกโก้ไมโล 150 กรัม นม 1 ลิตร น้ำตาล 0.4 น้ำ 5 ลิตรนะครับ ไมโลกับโกโก้ใช้สูตรเดียวกันเหมือนกันครับ ครับแค่นี้ครับ ก็น่าจะทำกันได้นะครับ สวัสดีครับ